ท่านผู้ชมครับ อุ้ย โอ้ อีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ โอเคท่านผู้ชมครับโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผมมากับน้องไก่เช่นเคยนะครับวันนี้ได้ของไหว้มาด้วยนะครับมาตามต่อนะครับผมเลข รูปแป้งนะครับผมแล้วก็ ที่ผมมาโค้งสุดท้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่ว่าเลขเข้าตรงกล้วยนะครับเลขมันโผล่ตรงกล้วยอะท่านผู้ชม คือผมไม่ได้ขึ้นตัวเลขไว้หรอกแต่ว่า บังเอิญนะครับมองไปเห็นตรงกล้วยเลยมีเลขโผล่ นะครับน่าจะเป็น มี6อ่ะ6นี่ชัดมาก แล้วก็ลูกต่อมามันเหมือนจะเป็นมันดูไม่ออกอ่ะ นะครับบางท่านก็บอกว่าเป็น0นะ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเลข4แล้วก็เลข7นะครับ ก็ แต่ว่ามันก็ถามว่าหลายตัวมันก็หลายตัวอยู่แต่ที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็น6 4 7นะครับ1กับ7เนี่ยพี่น้องกันก็ไปเข้า16อีก นะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็เป็น0อีก60ก็ไปเข้าอีก นะครับ06นะครับแล้ว3ตัวถ้าเกิดตัดเล่นรุ่นนี้นั่นนะ ก็ได้706อีกนะครับ แต่ผมก็ได้นิดหน่อยนะครับเพราะ ก็งบไม่เยอะนะครับวันนี้ก็มี FC นะครับฝากซื้อของไหว้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้ร่วมทำบุญนะครับผมแล้วก็ FC นะครับท่านไหนที่จะ ร่วม สมทบทุนนะครับ สร้างหลังคาให้เจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม เพราะว่า FC ก็อาจจะได้โชคได้ลาภกัน บอกว่าเดี๋ยวที่ผมไปอ่านคอมเมนต์นะ ถ้าได้โชคได้ลาภนะครับ กับแม่สร้อยมณีก็จะร่วมนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่บางเงินก็ได้น้อยเนาะก็ รออีกนิดนึงนะครับผมอีกนิดนึง นะครับไม่เป็นไรนะครับผมก็ได้ทำแน่นอนนะครับได้ทำแน่ๆแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังรวบรวมกับทีมงานประสานกันอยู่นะครับผมก็จะได้เอามารวมกันนั่นแหละนะครับ อ่ะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ทางบ้านฟ้านะครับบ่าวแพ็ก Channel ช่องจริงนะครับผม inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับก็มี FC inbox เข้ามาช่องใช่ช่องบ่าวแพ็กช่องจริงไหมนะครับผมก็ตอบว่าช่องจริงนู่นนี่นั่นก็ให้เบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเตรียมของไหว้นะครับผมแล้วก็ จุดธูปเทียนนะครับบอกกล่าวแม่ตะเคียนสร้อยมณีกันครับผมไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับก็ วันนี้มอไซค์คันเก่าคันเดิมนะครับผมแล้วก็ได้ของไหว้มานะครับ ก็จะเป็นผลไม้นะครับผม เพราะว่าแม่ชอบ ของหวานเนาะท่านผู้ชมเนาะ ทะเบียนก็ 7612ครับผม คันเก่าคันเดิมนะครับแต่มานะ <laughs> เมื่อกี้นี่มานะ16นะครับ16ไม่แน่นะครับอาจจะมาอีกก็ได้ นะครับ79อะไรเงี้ย12อะไรเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูเรื่อยๆครับ ไปท่านผู้ชมครับวันนี้ ถวายของไหว้นะครับแต่ผมว่าจะขอลูบแป้งนะครับวันนี้นะ อยากลูบแป้งเหมือนผมรู้สึกว่า เหมือนแม่อยากให้ลูบแป้งให้นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมมาเนี่ยก็ โอ้ท่านร้องไห้นะคุณผู้ชมนะ เสียงท่านร้องไห้โอ้มีพวงมาลัยด้วยน่าจะมี ชาวบ้านนะครับมาจุด เลขธูปหรือเปล่าเนี่ย มีพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีเลขธูปตรงนี้นะ244นะครับ โอเค อ้าวท่านผู้ชม ไฟดับ ไฟดับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เอา อีกแล้วท่านผู้ชมเอา อุ้ย เอาติด อีกแล้วเอาดับ เอา เดี๋ยว วันนั้นก็แบบนี้แหละท่านผู้ชมแล้วไปเข้า98ไหมวันนั้นน่ะ ของงวดเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วไฟดวงนี้อีกแล้วท่านผู้ชมอ้าวนั่นไง มาแล้ว สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาถวายของไหว้เจ้าแม่ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อสาธุ ลูกหลานจัง FC เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นจังสิได้ มาสมทบทุนสร้างหลังคาให้เจ้าแม่เด้อเจ้าแม่เด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงให้โชคให้ลาภลูกหลานให้โชคให้ลาภ FC เข้า3ตัวปังๆโลดเด้อเจ้าแม่ สาธุ ผู้ชมครับโอ้โหดูเปื่อยหมดผ้านะครับ ตากแดด นะเดี๋ยวผมดูบริเวณรอบๆแป๊บหนึ่ง อ้าว ชุด น่าจะลมแหละท่านผู้ชม ลม เดี๋ยวผมต้องสำรวจนะครับ ไม่งั้นนี่อันตรายนะครับ คร่าวๆ โอเค เครื่องไก่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วโอ้แต่ชุดเจ้าแม่สวยมากนะท่านผู้ชมนะ ดู ครับชุดสวยมาก ชุดสวยแล้วนะครับเหลือแค่หลังคานี่แหละ ปากท่านก็สวยนะครับเนี่ย โอเคครับ นี่ก็สวยนะครับเนี่ย <coughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามา เตรียมของไหว้นะครับแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีกันครับผมไปครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม มาเดี๋ยวผมขอจุดเทียนก่อน <laughs> มันยังนอกไปเลยท่านผู้ชม สาธุ เดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนนะครับ แต่ว่าลมๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะจุดติดไหมนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยลมก็มาแล้ว โอเคติดอยู่ แต่แป๊บเดียวเชื่อผม <laughs> นะครับไม่เป็นไรสาธุแต่ถ้าเป็นเทียนใหญ่น่าจะจุด ติดนานนะครับ ติดเลยอะนะลมมาก็ไม่ดับ นะครับนี่ก็ได้มะพร้าวเช่น ได้มะพร้าวนะครับผม ไหว้เจ้าแม่นะครับ ชอบเข้าตาบ่าวไก่ เสียงนกอะไรไม่รู้ครับผู้ชม อะไรอ่ะ นี่ เดี๋ยวผมจะมา ขอ เลขธูปเนี่ย โค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะมาจุดเลขธูปโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยขอรูปแป้งคือผม อยากคือเหมือนอะไรโดนจิตโดนใจว่าบอกแม่บอกว่า ให้รูปแป้งอย่างเดียวอะตรงเนี้ย เหมือนผมอยากรูปตรงเนี้ยนะครับ ไหวไหมเนี่ย โอเค โอเคครบนะครับ หลายท่านบอกว่าน้องไก่นับเลขนับธูปครบได้ไง คือน้องเขาเรียนหนังสือจบอยู่นะ จบอยู่แต่เพียงแค่ว่า น้อง พูดไม่ได้เฉยๆนะครับ แต่น้องมองเห็นอยู่ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมา อธิษฐานนะครับ จุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีไปพร้อมกันเลยนะครับผมไป โอ้ตกใจหมดท่านผู้ชม ผ่าปิว ตกใจหมด <laughs> มาครับท่านผู้ชมครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมกับน้องไก่ พร้อมกับ FC ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงเจ้าแม่ ลูกหลานพร้อมทั้ง FC ก็ได้ เห็นหลังคาเห็นผ้าเต็นท์มันขาดก็สงสารเจ้าแม่ งวดที่แล้วเจ้าแม่ก็ฮ้องไห้ลูกหลานก็ได้ยินเสียงดังฟังชัดเลย ลูกหลานก็มามื้อนี้ลูกหลาน ก็มาขอโชคขอลาภมาขอเพิงบุญเพิงบารมี มาขอเลขท้ายรางวัลที่1เลขเด็ด3ตัวตรงๆ งวดวันที่17มกราคม2569โปรดเจ้าแม่เมตตาสงสารลูกหลานเมตตาสงสาร FC เผยให้เห็นในเลขรูปแป้งให้เลขเข้า3ตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อวันนี้ลูกหลานสิได้ขอรูปแป้งเจ้าแม่สิได้ฉีดน้ำหอมให้เจ้าแม่ให้หอมๆ วันนี้ลูกหลานก็ได้นำของไหว้ผลไม้น้ำบักพร้าวแอปเปิ้ล ส้มแล้วก็ขนม น้ำหวาน FC เพิ่นได้ฝากซื้อมาถวายเจ้าแม่ให้เจ้าแม่ ได้กินให้อิ่มหนำสำราญเด้อเจ้าแม่เด้อ อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อเจ้าแม่เด้อลูกหลาน มาดีลูกหลานเอาของไหว้มาไหว้เจ้าแม่ให้ FC ให้ลูกหลาน มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆเงินทองไหลมาเทมาเด้อเจ้าแม่เด้อจังสิได้มีเงินมาสมทบทุนเฮ็ดหลังคาเฮ็ดบ้านให้เจ้าแม่ใหม่เด้อเจ้าแม่ FC เฮงๆปังๆสุขูสุคนเบิดหนี้ร่ำรวยร่ำรวยสุขูสุคนเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ ดับอีกแล้วครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วคุณผู้ชมครับ คือแล้วเป็นแค่ฝั่งเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ นะครับแต่ฝั่งนั้นไม่เป็น โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยว วันนี้นะครับจะลูบแป้งนะครับแล้วก็ฉีดน้ำหอม นะ ให้เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี นะครับ ขออย่างเดียวแล้วก็ เลขธูปเดี๋ยวมาจุดโค้งสุดท้าย นะท่านผู้ชมนะ ติดตามด้วยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือ เดี๋ยวก็มี FC นะครับ ฝากซื้อผลไม้ ผมก็จะได้นำมาถวายท่านตอนนั้นอีก นะครับก็จะเป็นโค้งสุดท้ายพอดี นะครับผมโอเคตามนั้น เนี่ยพอไฟแช็กร้อนๆเนี่ยก็ชอบไปจับแล้วก็ ลวกมืออีกนะ โอเคครับโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย สาธุ โอ้ท่านผู้ชม ใบหน้าเจ้าแม่โผล่ครับตรงนี้เลย เฮ้ย สาธุ โอ้ท่านผู้ชม ตรงนี้เลยตรงช่องตรงนี้เลยไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม ตรงนี้ สาธุตรงลำต้นเลยท่านผู้ชม อุ้ย อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนแรกผมว่าจะไปรูปตรงนู้นแหละ นะ แม่มาโผล่ตรงนี้นะครับเลขเข้าเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมขอรูปแป้งตรงนี้เลย นะท่านผู้ชม อ่ะสาธุ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะเมื่อกี้นะโผล่มาผมก็เห็นแวบๆนะครับแวบเดียว เนี่ยลมก็มาเลยท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวไปรูปแป้งครับสาธุ ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไหมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผม ดูก่อน โอ้ยไม่เห็นแบบนี้นานแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วน้องไก่คือตีลังกาไปนู่นเลย สาธุเด้อเจ้าแม่ลูกหลานขอรูปแป้งนะเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ เดี๋ยวตรงนี้นะท่านผู้ชมนะคือเข้ามาได้อยู่ นะครับ สาธุเด้อ โอ้ตรงนี้เลยท่านผู้ชม แล้วไม่มีใครมารูป เลยนะตรงเนี้ย โอ้หอมมากครับ แล้วตรงนี้ไม่มีใครมาลูบ นานแล้วนะเนี่ย อุ้ยน้องไก่ก็เห็นครับ สาธุเดี๋ยว แต่ว่าผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ เดี๋ยวขอชุ่มๆเลยท่านผู้ชม นะครับ สาธุเด้อ งานขอรูปแปลงให้ด้วยจ้ะแม่เด้อ แล้วตรงนี้ก็เรียบด้วยนะท่านผู้ชมนะ มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้ว นะเห็นเป็นตัวเลย อยู่ข้างหลังเหรอ อุ้ย โอเคท่านผู้ชม ยิ่งรูปยิ่งขึ้นนะแต่ว่าเดี๋ยว ผมก็เริ่มขนลุกแล้วตอนนี้ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอากล้องมาดูเลย นะถ้าตอนนี้ เดี๋ยว น้องไก่เห็นอะไรไม่รู้อะอยู่ข้างหลังอะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอากล้องมาดูนะครับพร้อมกันเลย ครับ ไปครับไปครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูนะครับเมื่อกี้น้องไก่ก็เห็นอะไรไม่รู้นะ อยู่ตรงมุมตรงนั้นอะนะครับ ผมก็มองขึ้นไปก็ไม่เห็นนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยผมลูบแป้งตรงกลางเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวไปดูรูปแป้งก่อนท่านผู้ชม มาดูตรงรูปแป้งก่อนนะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน เข่า3ตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เข้าไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้อีกเป็นไรครับเดี๋ยวผมถือให้ แป๊บหนึ่งนะ อาจจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่ตั้งนะคุณผู้ชม เนี่ยผมรูปแล้วก็ เมื่อกี้ผมก็ต้องทั้งรูปทั้งรีบนะเมื่อกี้อะนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรบ้างเนี่ย คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดู ตรงที่ไกลๆก่อนแล้วกัน นะครับเนี่ย มีโซนนี้โซนนี้โซนนี้นี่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  <coughs> โอ้แต่ว่าก็ชัดอยู่นะ ค่อนข้างจะชัดเลย เมื่อกี้ผมก็รีบนะรูปแบบรีบๆเลยอะเพราะผมก็กลัวตรงนู้นนะ ไม่รู้อะไรนะ นะครับ ลองแคปไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ทีนี้เดี๋ยวมาดูไกลๆกันบ้าง นี่ เห็นไหมครับผม <coughs> คือตรงนี้ก็ไม่มีใครมาลูบนานแล้วพอสมควรเลยแหละ นะครับ แต่ที่ผมเห็นเนี่ย มี7มี9ไหม ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ไม่7ก็4เห็นไหมแต่ว่า ถ้าเป็น7ก็จะเป็นตัวใหญ่เลยแต่ถ้า4ก็จะเป็นตรงนี้ มีหักมาตรงนี้เป็นเลข4นะครับ แต่ที่ชัดเลยก็จะเป็น7 9ตรงนี้เนี่ยโค้งมาแบบนี้เนี่ย ผมว่าเป็นเลข2นะ ใช่ไหม เนี่ยยิ่งถอยออกมาไกลๆเนี่ย792เลย เดี๋ยวผมดูไปครั้งนะครับ เป็นไงครับ ก็ยังเป็น792อยู่นะครับ7กับ1พี่น้องกันนะท่านผู้ชมนะ แป๊บหนึ่งนะโอ้ย792นะครับ หรือว่า7 6 2 1กับ7พี่น้องกัน9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นี้เท่านั้นนะครับผมนะ 792 นะครับ เลขสวยนะหรือว่า FC นะครับ เห็นจุดอื่นอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผม กล้องเดี๋ยวนะกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถอยออกมาอีกก็ได้ FC เห็นตรงจุดอื่นก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆท่านนะครับ ตามนั้นนะครับผม โอเค อันนี้ตรงที่ ผมเห็น เฮ้ย อะไรอ่ะ คุณผู้ชม ตู้เสื้อผ้าอีกแล้ว ตู้เสื้อผ้าขยับครับ มา ไฟ เก็บเลยเก็บเสื้อ อุ้ย กี่เหมือนตู้เสื้อผ้าขยับนะครับ แต่ว่าผมไปดูข้างหลังแล้วก็ไม่มีใครนะเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับของไหว้นะครับผม แล้วก็ มีมะพร้าว2 ลูกนะครับ ฮะ นี่ยัง น้องไก่เห็นอะไร ตัวเลขโผล่เหรอ เฮ้ย มันมีเลขโผล่นะครับเนี่ย18หรือเปล่า184ไหม แม่นอย่างนี้18อะไรเนี่ย18โอ้185ไหมเนี่ยท่านผู้ชม อ้าว อ๋อที่น้องไก่ชี้ก็คืออันนี้เหรอ185นี่เหรอครับเลขโผล่ตรงผลไม้เนี่ย แล้วชอบเข้าด้วยนะเนี่ยประเด็น เอ้ามายังไงก่อน185ครับเพราะมี1ตรงเนี้ย มี8มี5ตรงเนี้ย ลูกอื่นมีไหมเนี่ย ลูกอื่นไม่มีนะครับ ไม่มี แต่เมื่อกี้เหมือนใน ตู้เสื้อผ้าขยับนะครับ เดี๋ยวผมไปดูข้างหลัง คือผมไปดูแล้วอ่ะก็ไม่มีอะไรนะ น่าจะลมหรือเปล่าท่านผู้ชม ลมแหละเนี่ยลมแรงนะวันเนี้ย ค่อนข้างจะแรง อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับ ตามนั้นนะ ไปน้องไต่ โอเคครับ ก็เดี๋ยวได้ลาเจ้าแม่นะครับ ให้เจ้าแม่พักผ่อนนะครับผม ได้โชคได้ลาภแล้วนะครับ สาธุเด้อเจ้าแม่ ลูกหลานจะได้ลากลับบ้าน ขอให้ เอาอีกแล้ว ดับอีกแล้ว ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อเจ้าแม่เด้อ เลขเข้าสามตัวตรงๆ เลขรูปแป้ง งวดวันที่ 17 มกราคม 2569 ให้เข้าสามตัวตรงๆ FC ได้โชคได้ลาภสุผู้สุคนเด้อ ให้ลูกหลานถืกรางวัลใหญ่ จั่งสิได้เฮ็ดหลังคาให้เจ้าแม่งามๆ เด้อเจ้าแม่เด้อ สาธุ อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ